เปิดตลาดมาเช้านี้นะครับสมาคมผู้ค้าทองคำนั้นปรับราคากันไปแล้ว หก รอบครับคุณผู้ชมครับ รอบแรกเนี่ยบวกขึ้นมาทันที หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ บาท แต่หลังจากปรับกันไป หก รอบสุดที่แล้วขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย บาทจากเมื่อวานคุณแพน
ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาวัน สอง วันที่ผ่านมานี่วิ่งมากว่า สองร้อย เหรียญนะคะ ราคา all time high ล่าสุดคือ สี่พันแปดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อทริออนซ์นะคะ ดังนั้น ห้าพัน ดอลลาร์แค่เอื้อมแล้วล่ะค่ะ จะไปได้ต่อไหมนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณเบญจมามาอิน ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion International ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแพนสวัสดีค่ะคุณแพรค่ะ
ครับผมวันนี้ทองคำนิวไฮไปเรียบร้อยขายปลีกทองคำแข้งบ้านเราก็ทะลุ เจ็ดหมื่น ไปแบบนี้แนะนำคุณผู้ชมยังไงดีครับเนี่ย
เอ่อเรียกได้ว่าแนะนำสองแบบแล้วกันค่ะเป็นเชื่อว่าวันนี้มันต้องมีคนเอ่อจะมีคนตกรถแน่นอนนะคะ
ครับ
ถ้าตกรถอย่าเพิ่งไล่ซื้อเพราะว่าราคาทองคำตอนนี้อยู่ที่ all time high นะคะอาจจะต้องรอการออกตัวของราคาลงมาสักหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไปว่ากันที่แนวรับแต่สำหรับคนที่ถือทองคำอยู่ก็ต้องบอกว่าการ let profit run น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมนะคะแต่ถ้าใครมีทองคำอยู่เยอะๆก็ต้องบอกว่าแบ่งขายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะแล้วก็ถือต่อยาวๆอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราก็ยังมองว่ายังมีหลายๆปัจจัยในปีนี้ที่หนุนทองคำให้มีโอกาสไปต่อได้ค่ะ สี่พันเก้าร้อย แค่ปากซอยนะคะแนวถัดไปหลังจากผ่าน สี่พันเก้าร้อย เนี่ยเราเชื่อว่า ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ห้าพันสี่ร้อย เหรียญมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะกรณีที่ผ่าน สี่พันเก้าร้อย เหรียญค่ะ
ค่ะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายเริ่มกังวลใจค่ะ
ครับ
ทั้งเรื่องของสงครามการค้าก็ดี สงครามโลกครั้งที่สามก็ดี มันโอกาสมันจะเกิดขึ้นรุนแรงขนาดนั้นเลยไหมคะ
สงครามโลกครั้งที่สามก็เรียกได้ว่ามีความสุ่มเสี่ยงมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนเลยก็คือเรื่องของสงครามทางการค้ารอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปนะคะประเด็นกรีนแลนด์เนี่ยถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ทองคำเนี่ยวิ่งแรงมากๆในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะเพราะว่าคุณทรัมป์เองก็มีการขู่อย่างชัดเจนว่าเขาจะใช้มาตรการทางภาษีเนี่ยเพื่อตอบโต้ประเทศในสหภาพยุโรปถ้าหากว่าไม่ยอมให้เขาซื้อกรีนแลนด์นะคะในขณะเดียวกันท่าทีของผู้นำสหภาพยุโรปก็ดูเหมือนจะแข็งขืนนะคะความที่ไม่ยอมกันระหว่างการใช้มาตรการทางภาษีมาต่อรองนะคะรวมถึงอาจจะมีความเป็นไปได้ในการใช้มาตรการทางการทหารเนี่ยถือได้ว่าส่งผลกับทองได้ทั้งสองทิศทางสองแบบนะคะระยะสั้นๆเนี่ยแน่นอนหนุนทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกระตุ้นกระแส sell อเมริกานะคะทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมา
คุณเบนค่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ขอเราโทรกลับไปใหม่นะคะ พอดีสัญญาณไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษกลับอีกรอบนะครับพี่เบนครับสัญญาณมัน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 อาจจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ยินได้
ได้ค่ะ ได้
ค่ะ
ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบกันนะครับทองคำวันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียว เจ็ดหมื่น กับแปดร้อย บาทคุณเบนบอกเลยตั้งแต่ช่วงแรกใครยังไม่มี
ค่ะ
อย่าเพิ่งเข้าเพราะว่านิวไฮอยู่
อ่า
แต่ถ้าเกิดใครมีตอนนี้ let profit run ได้
ค่ะ
เพราะปัจจัยต่างๆ
อ่าฮะ
มันยังสนับสนุนนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีเนี่ยรอก่อน ขอย่อนิดนึงลงมาแนวรับเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าความกดดันนี้ปะทุมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้มีการโพสต์ผ่าน Truth Social ของตัวเองคือเขา Gen เอ ไอ ขึ้นมาเลยนะเป็นภาพปักธงอเมริกาบนเกาะกรีนแลนด์นะคะภาพดังกล่าวแล้วก็ทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็ระบุบอกว่าสหรัฐเท่านั้นล่ะที่รับประกันสันติภาพได้นะคะเลยทำให้แรงนี้กดดันมากยิ่งขึ้นต่อค่ะคุณเบนคะมองไงต่อคะ
อืม อืม
เอ่อเรียกได้ว่ามันมีผลกับทองสองทิศทางนะคะเรื่องประเด็น
ครับ
ค่ะ
กรีนแลนด์อันแรกเลยกระตุ้นกระแส sell อเมริกาแล้วก็หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะด้านที่สองก็คือหนุนทองในระยะยาวเพราะว่าการที่คุณทรัมป์เนี่ยใช้มาตรการทางภาษีนะคะรวมถึงมีโอกาสใช้มาตรการทางการทหารเอ่อรวมถึงอาจจะมีโอกาสใช้มาตรการทางเศรษฐกิจอื่นๆเพื่อตอบโต้ประเทศผู้ขัดแย้งถ้าหากว่าไม่ได้สิ่งที่ต้องการเนี่ยทำให้นักลงทุนเองนะคะรวมถึงธนาคารกลางเองอาจจะ de-dollarization ก็คือลดการพึ่งพิงดอลลาร์ในทุกรูปแบบนะคะแล้วก็กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในหมู่ธนาคารกลางเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองค่ะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะจากประเด็นนี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อแนวโน้มของเงินเฟ้ออยู่พอสมควรแล้วก็คาดว่าอาจจะไปกระทบกับนโยบายการเงินของสหรัฐตรงนี้ วาย แอล จี กับคุณเบนมองยังไงอะคะ
เออเป็นมองว่าเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะยังรออยู่นะคะแต่ว่าณโมเมนต์นี้เนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเองก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญปัจจุบันเองถ้าเราไปดู ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ก็เห็นได้ว่าตลาดยังคงคาดการณ์นะคะว่าวงจรการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้ยังไม่จบอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยๆสองครั้งในปีนี้นะคะดังนั้นถ้าหากว่าแนวโน้มยังดำเนินต่อไปเชื่อได้ว่าปัจจัยนี้เองค่ะยังคงเป็นปัจจัยหนุนทองแต่อย่าลืมนะคะว่าทองคำก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นมีเหรียญสองด้านค่ะเบนเชื่อว่าปัจจัยลบมีอยู่แต่ปัจจัยบวกมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะไปต่อเนี่ยมีโอกาสมากกว่าที่จะมีการปรับตัวลงแรงค่ะ
ค่ะ ตกรถรอเข้าตรงไหนกำหนดกลยุทธ์ให้หน่อยสิคะ
เช้านี้ดูสั้นๆเลยนะคะถ้าใครดูราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย กับอีก ยี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ per ounce นะคะสายซิ่งถ้าหากว่าทองคำยังยืนอยู่เหนือประมาณ สี่พันแปดร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ซึ่งใกล้มากนะคะถ้ายืน สี่พันห้าร้อย รอก่อนนะคะอย่าเพิ่งซื้อเพราะทองคำจะมีการไถขึ้นต่อโดยที่มีแนวต้านที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็เป้า สี่พันเก้าร้อย เหรียญนะคะแต่วันที่ราคาทองคำมีการหลุดระดับ สี่พันแปดร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ค่ะคนรอซื้อคนตกรถรอการพักตัวของราคาค่ะจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเนี่ยเรา recommend แถวๆประมาณ สี่พัน หกร้อยเก้าสิบห้า ถึง สี่พันหกร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ per ounce หรือระดับราคาราวๆ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ ถือว่าเป็นไม้แรก ไม้ซิ่ง ไม้เสี่ยงสำหรับนักลงทุนที่ตกรถค่ะ แล้วก็รอ take profit ถ้าหากทองคำไม่ผ่าน สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งระดับราคาดังกล่าวจะอยู่ราว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณเบนครับ
วัน ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ